ชาดกในธรรมบท พระธรรมกิตติวงศ์ ทองดีสุรเตโช เปรียญธรรมเก้าประโยค ราชบัณฑิต แปลและเรียบเรียง ในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สามสิบสี่ วาโลทกชาดก ด้วยแผกผิวพรรณชาติเชื้อ ที่มาและมูลเหตุ วาโลทกชาดก อยู่ในขุททกนิกาย ชาดก ทุกกนิบาต อสัทธิสวรรคถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่สี่ ปันติตวรรค เรื่องปัญจสตะภิกขุวัตถุ ว่าพระพุทธองค์ทรงปรารภคนกินเดนห้าร้อยคน ที่กินอาหารเดนแล้วสนุกสนานรื่นเริงกัน จึงตรัสชาดกนี้ ความย่อว่า อุบาสกห้าร้อยคนในเมืองสาวัตถีได้มอบหมายงานและสิ่ง ที่เป็นห่วงกังวลให้บุตรและภรรยาไปบริหารกันเองหมดแล้ว ก็ชวนกันไปฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาเป็นประจำ ในอุบาสกเหล่านั้น ส่วนหนึ่งเป็นโสดาบัน ส่วนหนึ่งเป็นสกิทาคามี ส่วนหนึ่งเป็นอนาคามี ที่เป็นปุถุชนธรรมดามิได้มีเลย แม้ผู้คน ที่จะนิมนต์พระบรมศาสดาไปในงาน ก็นิยมเชิญอุบาสกเหล่านั้นก่อนแล้วจึงไปทูลนิมนต์ อุบาสกเหล่านั้นมีคนที่คอยปรนนิบัติดูแล เช่น ส่งไม้สีฟัน น้ำล้างหน้า เสื้อผ้าและของหอมด้วยกันทุกคน คนเหล่านั้นได้กินของเหลือเดนจากพวกอุบาสก กินอิ่มแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาก็ไปที่ท่าน้ำ เล่นน้ำกันบ้าง เล่นปล้ำกันบ้าง ส่งเสียงดังเอะอะไปหมด ส่วนอุบาสกห้าร้อยคนนั้น กลับส่งเสียงเบาๆ ไม่อึกทึกอะไร เลี่ยงหลีกไปหามุมสงบพักผ่อน วันหนึ่ง พระบรมศาสดาทรงสดับเสียงอึงคะนึงของพวกคนกินเดนเหล่านั้น เหล่านั้น จึงตรัสถามพระอานนท์ เมื่อพระอานนท์กราบทูลว่าเป็นเสียงของพวกคนกินเดนที่เล่นสนุกสนานกัน จึงตรัสว่า พวกคนกินเดนเหล่านี้ เมื่อกินแล้ว มิใช่จะเอะอะเกรียวกราวเฉพาะในปัจจุบันนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อน ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ดังนี้แล้ว ได้ตรัสเล่าเรื่องนี้ เนื้อเรื่อง อตีเตในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลอำมาตย์ เมื่อเจริญวัยได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบแล้ว ได้เป็นอำมาตย์ผู้ถวายคำแนะนำด้านอรรถธรรมแก่พระราชา มาการครั้งหนึ่ง พระราชาทรงสดับว่าชนบทปลายแดนเกิดกำเริบเสบสารขึ้น จึงรับสั่งให้เตรียมม้าสินทบห้าร้อย ส่งยกจตุรงคเสนาเสด็จไปด้วยพระองค์เอง ทรงปราบพวกปัจจามิตรลงราบคาบแล้ว ก็ยกพลเสด็จกลับ ครั้นแล้ว ทรงดำริว่าม้าสินทบทั้งหลายเหน็ดเหนื่อยนัก หากได้กินน้ำองุ่นที่คั้นสดๆ ก็คงจะทำให้หายเหนื่อยได้ จึงรับสั่งให้จัดการตามที่ทรงดำริ ม้าสินทบ ครั้นได้กินน้ำองุ่นสดที่หอมชื่นใจกันแล้ว ก็ค่อยๆเดินไปยังโรงม้า ยืนสงบนิ่งตามที่ของตนของตน สำหรับกากองุ่นที่คั้นน้ำแล้วปราศจากรสหอมหวาน โปรดให้ขยำกับน้ำแล้วกรองด้วยผ้าเปลือกไม้เก่าๆ เสร็จแล้วให้นำไปเลี้ยงพวกลาที่ขนหญ้าให้ม้ากิน พวกลาได้ดื่มน้ำคั้นจากกากองุ่นแล้วก็เมามายคึกคะนองร้องเพ่นพ่าน ไปที่พระลานหลวง พระราชา เปิดพระแกลทรงทอดพระเนตรอาการของพวกมัน จึงตรัสถามอำมาตย์โพธิสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆว่า ดูนั่นสิ พวกลากินน้ำกากองุ่นแล้วเมามายเที่ยวร้องกระโดดโลดเต้นไป ผิดกับม้าสินทบทั้งหลายที่กินน้ำองุ่นหอมชื่นใจแล้วก็ไม่มีเสียง ต่างก็สงบนิ่งไม่ลำพองร้องรั่นไป เป็นเพราะเหตุอะไรหนอ วาโลทกัง อัปปะรสังนหีนัง ปิตวามโทชายติ คัทระพานัง อิมันจะปิตวานะ รสังปณีตัง มโทนะสัญชายติสินทวานัง ความเมาย่อมเกิดแก่ลาทั้งหลายเพราะกินน้ำหางซึ่งมีรสน้อย เป็นน้ำชั้นเลว แต่มีความเมาย่อมขอไปแต่ความเมา ย่อมไม่มีแก่ม้าสินทบเพราะกินน้ำที่มีรสอร่อยประณีตเพราะเหตุไร อมาตย์โพธิสัตว์กราบทูลว่า อัปปัมปวิตวานะ นะหีนะชัจโจ โสมัชชตีเตนะชนินทะพุทโธ โทไรหสีลี นะ กุลัมหิชาโต นะมัชชตี อัครสัง ปิวิตวา ข้าแต่พระจอมชน สัตว์ที่เกิดในตระกูลที่ต่ำได้กินน้ำหางที่มีรสน้อย อันรสนั้นสัมผัสแล้วย่อมเมามาย ส่วนสัตว์ที่เกิดในตระกูลสูงเอางานเอาการ ถึงได้กินน้ำที่มีรสชั้นเลิศเข้าไป ก็ไม่เมามาย พระราชาทรงสดับแล้วตรัสสั่งให้ไล่พวกลาออกไปจากพระลานหลวง จากนั้น ก็ทรงตั้งอยู่ในโอวาทของอมาตย์โพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญบุญรักษาศีลจนตลอดพระชนมายุ พระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่า ลาห้าร้อยตัวในกาลนั้นได้มาเป็นคนกินเดนห้าร้อยคนในบัดนี้ ม้าสินทบห้าร้อยตัว ได้มาเป็นพวกอุบาสก พระราชา ได้มาเป็น พระอานนท์ ส่วนอำมาตย์บัณฑิตก็คือพระองค์เองดังนี้ สาระจากชาดก สัตว์ทั้งหลายแม้จะเป็นสัตว์ดิรัจฉานเหมือนกัน แต่รูปลักษณ์และอากัปกิริยาท่าทางที่แสดงออกแตกต่างกันไปตามชาติกำเนิด และเป็นเหตุให้ถูกแบ่งว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงเป็นสัตว์ชั้นต่ำเป็นสัตว์อาชาไนยเป็นต้น ถึงกระนั้นก็ตาม สัตว์เดรัจฉานบางชนิดสามารถจะนำมาฝึกฝนให้เป็นสัตว์ช่วยงานให้ทำกิริยาอาการต่างๆตามที่มนุษย์ต้องการได้ ทั้งนี้ ก็อยู่ที่สัตว์ชนิดนั้นจะยอมให้ฝึกฝนแค่ไหน คนเราก็เช่นกัน แม้จะเป็นคนเหมือนกัน แต่ก็แตกต่างกันทั้งรูปร่างหน้าตา ผิวพรรณและชาติกำเนิด แต่ว่าความแตกต่างกันเช่นนั้น มิได้เป็นอุปสรรคนัก ที่จะพัฒนาให้หลุดพ้นจากภาวะเดิมของตน หรือให้ผู้คนมองข้ามความแตกต่างกันนั้นเสีย คนหน้าตาไม่หล่อไม่สวยก็เป็นที่น่านิยมยกย่องได้ คนผิวพรรณดำก็เป็นใหญ่ได้ คนมีชาติกำเนิดตระกูลต่ำต้อยก็เอาดีในด้านต่างๆได้ การจะพัฒนาตนก็ดี การจะได้รับความสำเร็จในชีวิตก็ดี การจะได้บรรลุธรรมก็ดี ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่มีเลือกชั้นวรรณะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอบรมและจิตสำนึกรักดีของแต่ละคน ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าผู้นั้นจะสามารถสลัดคราบภาวะพื้นเพเดิมของตนได้หรือไม่ หากไม่ได้ก็ไม่มีทางที่จะลืมตาอ้าปากได้เลย เช่น มีชาติกำเนิดต่ำต้อยหรือลำบากยากเข็ญแต่เกิด แล้วยังประพฤติแต่ความเลวร้าย เกียจคร้าน ไม่รักดี ไม่กระตือรือร้น ที่จะยกระดับตนเองให้สูงขึ้น ทั้งความรู้และฐานะความเป็นอยู่ เลยต้องลำบากดักดานอยู่กับภาวะพื้นเพเดิมของตนไปจนหมดลมหายใจในท้ายที่สุดวันนี้หลวงย้วยคัมภีร์เปล่า ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน ทั้งที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์จงเจริญสมบูรณ์ไพบูลย์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนจนกว่าจะเข้าถึง ซึ่งนิพพานในอนาคตการ เบื้องหน้านั้นเถิดรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาด้วยเดชด้วยอำนาจด้วยคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระรัตนตรัยหากแม้นว่าหลวงย้วยคัมภีร์เปล่าได้อ่านอักษรอักขระวรรคตอนใดตกหล่นขาดตกบกพร่องไป ขอการนั้นจงอย่าได้เป็นโทษแก่ผู้อ่านและจงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟัง ให้ได้อริยญาณธรรมได้สันติวรบทได้โสตาปฏิยังคะถึงกระแสแห่งพระนิพพาน คือความพ้นทุกข์ทุกท่านทุกคนเทอญ สั้นนิดเดียววันนี้ โอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เทวธรรมเทวธรรมชาดกเทวธรรมสำคัญชนี้ เทวธรรม เวลาทำวัดสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์เนี่ยจะมีสวดเทวธรรมทุกครั้งหิริโอตปสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตาสันโตสัพปริสา โลเกเทวธรรมาติวุจเร ธรรมที่ทำให้คนเป็นเทวดาได้เนี่ย